สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาตกปลานะครับ แถวบ้านสากรหมู่4นะครับ เป็นบ่ออีกบ่อนึงครับ บ่อใหญ่คนเยอะครับบ่อนี้ ไม่มีที่ไปครับเพื่อนก็เลยมาแวะลองดู แต่เขามีของใหญ่นะครับบ่อนี้แต่ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า ผมมาหลายเที่ยวแล้วก็เห็นมันขึ้นนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ตัวมัน ยังไงก็ติดตามรับชมนะครับ ที่มีปลาใหญ่มากัดข้างๆตัวนะครับ ใหญ่โขอยู่ ไม่เจอเหยื่อนะครับ ผมว่าปลามันจะบางตัวนิดนึงแต่ของเขาใหญ่นะครับ ที่สอบถามมาที่เคยเห็นเจอมา วันนี้ก็ย้ายออกไปจากบ่อนู้นแล้วนะครับ บ่อนู้นเงียบครับ ตอนนี้เลยมาตกบ่อปลากั่วครับบ่อน้องเขานะครับ มาลองดูครับ ช่วงนี้ปลาหายากนะครับเพื่อนๆ อากาศมันไม่ดีน้ำไม่ดีนะครับ ถามหลายๆคนเพื่อนๆที่ตกปลากันแต่ละบ่อก็ หาตัวยากอยู่นะครับ ติดตามรับชมนะครับ โดนแล้วเพื่อน โดนแล้วครับ ปลากินย้อนะครับ โอ้ยที่ตักปลาก็ไม่ได้เตรียม อยู่ในรถ โอ้โทษทีเพื่อนจับภาพ รถอยู่นู่น เดินมาที่ตักปลา รอกเล็กด้วยครับกิน สวยงามเพื่อนตัวใหญ่ครับ ดูคันเพื่อน อันนี้นะครับ สมบูรณ์จะมีเสา โทษทีนะเพื่อนนะ มีตอครับใต้น้ำ ดึงหลบก่อน โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย 4-5 โล 3-4 โลได้เพื่อน โอ้ย กล้องก็ห้อยไปห้อยมา โอ้ ตัวสวยครับเพื่อน มีปลาใหญ่มาครับ มีปลาใหญ่มาเล่นน้ำ ปลาใหญ่มา ไม่ยอมครับไม่ยอม กินคืนแล้วเพื่อน โอเค 3-4 โลได้ครับ โอ้ แอวบ่อนู้นยังไม่ได้ตัวบ่อนี้ครับ สวยงามครับ เพื่อนๆดู จับกล้องกระตุกกระกากหน่อยครับเพื่อน กล้องแฝนคอ ยางมันยืดครับ สวยงามนะครับ ติดตามตัวต่อไปนะครับมันจะโดนหรือเปล่า โอเคนะครับ เย็นๆน่าจะดีนะครับลูกปลามาเล่นนี่ปลาใหญ่น่าจะเข้ามานะครับ แต่เขาจะเจอเหยื่อเราหรือเปล่านะครับ ก็ไปดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับตกปลาไปกินนะครับเห็ดโคนก็ห่างครับ เราจะทำการประมงการใหญ่ครับเพื่อน โอ้ปลากระบอกมันเดือดอยู่หน้าประตูอดใจไม่ไหวครับ น้องน่ารักมากว่าพี่เอาไปกิน แล้วเราก็จะมาทำให้เพื่อนๆชมกันนะครับว่า ทีนึงจะได้กี่ตัว เดือดเลยเพื่อน เขาวนอยู่หน้าประตูนะครับเดือด เดี๋ยวขึ้นไปเยอะขึ้นไปเยอะมันออก สวยงามเลย ดูที่จะได้สักเท่าไหร่เอาเก็บเลยพี่มันไม่ดำลึกหรอกกลัวติดหิน <laughs> เพื่อนนะเดี๋ยวจะดูนะ โอ้ ตะข่ายเราตาใหญ่ไปหน่อยนะครับ อ๋อเขาวิ่งออกมาข้างใน
เฮ้ย เนี่ย ชิบหายแล้ว
ติดนะครับติดพื้นไม่รู้พื้นมีอะไรบ้าง ตัวสวยๆกันเลยเพื่อน โอ้ได้ไม่กี่ตัวครับแต่ตัวใหญ่มาก เฮ้ยหลุด <laughs> หลุดไม่ติดฮุก คาดผิดคาดคะเนคาดการผิดนะครับ กะทีเดียวจะเลย
โธ่
โอเคโอเคเดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่
มันรอด มันรอด
กินไม่บอก ลืมปิดหน้ารอก โอ้โหไอ้รัดตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย โอ้โหเพื่อนๆดู ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ผมจะเอาคันมาตั้งขวดซะหน่อย กินคามือเลย โหไม่น่าเชื่อ ตกใจเลยมันกระตุกคามือเลย พี่เก็บเบ็ดนะ น้องมาเปิดน้ำให้นะครับ น้องรัฐเปิดน้ำให้โอ้โหกินเลยครับ ไม่ถึง5 นาทีเลยครับ ผมจะเอามาหยิบคันมาตั้งขวดซะหน่อย กินเลย อยู่เงี้ยข้างๆ เป็น10น่าจะเป็น10ไม่รู้หมิ่นหรือเปล่าครับเนี่ยเสียวหลุดอยู่ เหวี่ยงแหจะเอากระบอกครับแหตายใหญ่ครับ ได้แค่2 ตัว ล้มเลิกน้องมาเปิดน้ำให้พอดี เปิดน้ำเอาเลยครับถือคันย้ายจากอีกจุดหนึ่งมาจะมาตั้งขวดตรงหน้าประตู กินกระตุกมือเลย คันนี้หมานะครับโอ้กินไปทีแล้วด้วย กินไปทีเอ็นก็จะเป็นรอยนะครับต้องระวัง ผมก็จะเลี้ยงเขาหน่อย ตัวแรกทำให้เอ็นเป็นรอยผมไม่ได้เปลี่ยนครับ พอดีมาแถวนี้ครับผมก็เลยมาหาน้องเขา ดุครับ สู้เบ็ดดุครับ อือหือ ดุมากครับตัวนี้สู้ดุมาก หนักครับเขาดึงหนักสู้หนัก ปลาแรงดีครับวังธรรมชาติครับ โอ้โหเพื่อนดู ตัวสวยมาก ตัวเรือนทองนะครับ เดี๋ยวก็จะมีอีกก๊อกนึงนะครับผมจะหวานนิดนึง โอ้โห10เกินแน่ครับเพื่อนตัวสีทองเลย10เกินครับเพื่อนๆดูโอ้โหยกไหวไหมเนี่ย
งัดไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
พี่ทิน โอ้โหเพื่อนๆอ้วนปักเลยครับ
งัดไม่ขึ้น ชิบหาย
เดี๋ยวไม้หัก
โอ้
โอ้โหเพื่อนๆดูครับ10เกินแน่นอน ผมเดาต้องมี15เลยครับเนี่ย เพื่อนดูครับ
ประมาณ12
เกินพี่ดูเปรียบเทียบกับมือเพื่อน สุดยอดครับ โอ้เกินครับต้องมี3ฝ่ามือครับ โอ้โห บ่อน้องนะครับ พวกครับ
ยกไม่ขึ้น
น้องก็ให้มาตกเล่นนะครับ
ยกไม่ขึ้น
ผมก็ไม่ได้หวัง โอ้โห
เหี้ย
ไม่น่าเชื่อว่ามีตัวขนาดนี้น้องเขาบอกมีนะครับผมก็ไม่เคยได้นะ เคยมาตกเล่น2ครั้งแล้ว โอ้โห สุดยอดมากครับ เจอของใหญ่ให้เพื่อนๆได้ดูกัน พอดีมี gripper ครับยกไม่ไหวครับกลัวมันสะบัด บาดมือครับ ปลากระพงเนี่ยเขาจะมีเหงือก2ชั้นนะครับจะเป็นคมเหมือนใบมีดเลยครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็เก็บของแล้วนะครับ มันเย็นแล้วครับจะมืดแล้วครับ ไม่ได้มาหาทักทายน้องเขามานานแล้วครับพอดีผมไปตกบ่อนู้นมาแล้วก็ไม่ได้ตัวก็เลยโทรหาน้องเขาน้องก็บอกพี่มา ตกบ่อผม ครับแล้วก็ได้2ตัวครับที่เห็นนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ตัวที่2นี่ตัวแรกนี่ไม่ได้เปิดน้ำนะครับ เขามากินเลยมาตกแป๊บเดียวเขากินเลย แล้วก็มายันอีก 2-3 ชั่วโมงก็จะมืดแล้วครับ <laughs> น้องใจดี เปิดน้ำให้ครับเปิดน้ำผมย้ายคันจากตรงนู้นมาครับตอนแรกเหวี่ยงปากกระบอกตรงนี้ครับ ผมย้ายคันมาไว้นู่นผมก็ลากมาวางก็ตกมือปุ๊กเลย ก็ได้วัดได้อะไรก็ติดเลยครับก็ดวงดีเขากินลึกครับกินลึกตรงนี้ เขาก็เลยไม่หลุดครับ หนักมือมากครับหนักหนัก ตรงนี้ใหญ่เอาการนะครับ10เกินแน่นอนครับแต่ไม่รู้ว่าจะ10เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะขอตัวแล้วนะครับ ไว้ มาชมคลิปหน้ากันนะครับ ว่าผมจะไปตรงไหนมาอะไรยังไงนะครับ ผมก็จะหาผลงานให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ โอเคนะครับ ผมขอตัวแล้วครับ สวัสดีครับ